โอเคอาใจดีอาให้ ขอบคุณไม่มี เฮ้ยสีเอาสีเขียว พี่มีเพื่อนในสีเขียวไหมผมมี โอเค สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมนะ Thanakrit Channel นะครับผมในวันนี้นะ เราก็จะมาเล่นเกม Uno นะครับผมมา เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะเป็นไงเดี๋ยวเราชมกันเลยไป มาครับมา เกมเริ่มละ อ่าเราเราเล่น เดี๋ยวเราเล่นเป็นแบบสันติก่อนดีกว่า เราจะไม่ทำร้ายใคร นะสันติก่อนสันติก่อน นะเดี๋ยวก็หาว่าเราแกงเครื่องบ่อยเนี่ยมี reverse เนี่ย ฮะ เอาเออเขามีแน่เลย บวกสี่ โอเคอาใจดีอาให้ ขอบคุณไม่มี เฮ้ยสีเอาสีเขียว พี่มีเพื่อนในสีเขียวไหมผมมี โอเค ขอบคุณ ในสีเขียวไหมอ่ะ โอเค โอ้โหไม่ทัน เอาใหม่ เฮ้ยเขาเป็นสีแดงเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ อ้าวข้ามเลย โอ้มันเหลือแค่ใบเดียวเลยเออโอ้โหใบเดียว โอ้ไม่ชนะแน่เลยเกมนี้ อะไรเนี่ย มาถึงก็แพ้แล้วโอ้ ลืมแล้วใส่ลงไปเยี่ยม โอเครอรอรอ โอ้อะไรอ่ะ ใส่อุโน่อุโด เพื่อนดีสีฟ้าไป โอ้ยสีเหลือง โอ้โห เปลี่ยนสี สีน้ำเงิน โอเค สีน้ำเงิน เพื่อนต้องมี เพื่อนต้องมีอ่ะไม่มีเหรอไม่มีก็ชนะครับผม เริ่ม เริ่มเลยครับผมไป โอ้โห สุดยอดแล้ว
แบตเตอรี่ต่ำ
วันนี้เราเล่นกันเพลินๆนะ ห้าใบฮะสิบห้าใบเลย โอเคเดี๋ยวผม fast forward ห้าให้นะครับผมตึ๊บ โอเคโอเคเราเริ่มเล่นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราอันนี้ก่อนเลยดีกว่าเออบวกสี่ อ่าไหวแล้วหนึ่งโอ้โหเล่นแล้วยิง โอเคเอาเบอร์แปดนะ สีเขียว สลับกันด้วยอีกโอ้โห เอาบวกสี่บวกสี่เอาเอาเอา บวกสี่ ท้าทายเอาไป อันนี้เราเอาสีเหลืองแล้วกันเอาสีเหลืองเอาสีเหลือง โอเคเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับผมเอา เอา ท้าทายเออโดนไปดิ โดนไปดิ เล่นเรารักใช่ไหมไปเลยสองใบ โอ้โห ไม่ต้องเล่นอีกตา โอ้บวกสี่ โอ้โหไปแล้ว โอ้โหเฮ้ยหมดแล้วอ่ะโอ้สีเหลือง คือข้ามตานั่นไงวะแล้ว ตาได้เรียบร้อย สี่โอ้โห ใบสองใบโอ้โห คนนี้นั่นไงข้ามตาแล้วโหย มีการสลับไพ่กันครับ ก็นะไม่เป็นไรเราเรามาแบบสันติ เรามาแบบสันติขอโทษนะเพื่อนมันหมดแล้วเออหรือสีแดงอ่ะโอ้โห เอาของเราคืนมา นี่สีแดง มีการสลับไพ่กันครับ เออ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 ตาได้เรียบร้อย เอามาอีกแล้วเหรอถ้าได้นี่อย่าเรื่องพี่ ไม่มี ไม่มีก็เอาไปเลยเอาไป เอาแต่ไงข้ามตาแล้วนะเอา โอ้บวกสี่สีเหลืองเดียวท้าทายท้าทายเฮ้อหาเรื่องกับพี่เหรอ อ๋อสับกัน เจอหน้าเจอตา ไม่มีโอ้โห เอาไป เอ้ยเอ้ย เอา โอ้ อะ อีกเกมหนึ่งแล้วเราจะไปกันแล้วครับ ดึงจึ๊บจึ๊บ โอเค เรามาสันติวันนี้เรามาสันติดีกว่า นั่นไงสันติสันติสันติไม่เคยดีอะไรสักอย่างเลย สันติสันติ สันติ นั่นไงสันติว่าแล้ว เอาไป โอ้โห นั่นไงว่าแล้ว ตาได้เรียบร้อย เอา ท้าทายอีกแล้วท้าทาย การท้าทายคนอื่นมันไม่ดีเข้าใจไหม ท้าทาย <laughs> ยี่สิบเอ็ดใบ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 เบอร์เจ็ด มา เอามานี่เออ ไม่เอาไป เราเล่นแบบสันติครับเราจะไม่ทำอะไร ยังพูดไม่ทันขาดคำ
ก็บวกสี่ให้เราละ ไม่มีการสันติเข้าใจไหม ตอนนี้เอาไปอีกบวกสอง โอ้โหไม่มีสีแดงโอ้โห โอ้โหไม่มีสีแดงด้วยโอ้ สีแดงแล้ว นี่สีเหลืองโอ้โหโอ้ my god
แล้ว โอเคนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ